อาจไม่ได้เป็นาจะค่อยเสียนะครับผมนี้มาพร้อมกับฝนเลยครับพี่หาวันนี้มาพร้อมกับฝนกับพายุเลยนะเราต้องมาแบบมาพร้อมกับฝนเพราะว่าหลักฝนจะมีแบบว่าแสงสว่างสิถามถึงความพร้อมหนทางไปั้งนี้ครับคับผมก็ก็ได้ทำที่จริงไปครั้งนี้ใช่ไหมครับก็ตัวเพีงจะมีการถ่ายโฆษณาที่นู่นด้วยแล้วก็ มีไปแฟชั่นวีคด้วยครับผมแล้วก็มีโปรเจกต์พิเศษกับทางลอตฟิชเชียลด้วยค่ะมีรายละเอียดบ้างอะไรบ้างมีทั้งสามสามอย่างโปรเจกต์ทั้งสามที่จะกล่าวก็ถ้าเป็นโฆษณาก็เราติดตามเหมือนกันว่าจะเป็นโปรดักอะไรนะครับผมเพราะว่าเราเราก็ยังพูดไม่ได้ไงเราต้องไปเดินทางในทยกของครับผมแล้วก็ ส่วนแฟชั่นวีคนะครับก็จะไปดูโชว์อะไรบ้างอันนี้อยากให้ทุกคนรอติดตามดีกว่าเพราะว่าเราเราจะได้แบบว่ารอลุ้นไม่ด้วยกันสนุกสนุกไปด้วยกันครับผมแล้วก็โปรเจกต์พิเศษกับล็อตเชียลก็จะเป็นการถ่ายหนังสือได้ละครับแต่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนอะไรยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันไปรอบเดียวถือว่าคุ้มเลยใช่ไหมพี่ก็ไปยาวๆเลยครัอันนี้เป็นครั้งครั้งแรกในชีวิตด้วยที่ไปดูแฟชั่นวีคที่ปารีสใช่ครับผมก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ไปไปปารีสแฟชั่นวีคนะครับแล้วก็เป็นโชว์ผู้้้หญิงงดดวยยะะจเเกก็บบบไไออีีรลัมาาพ่ คิดว่ามันคงเป็นอินสปิเรชันหลายๆอย่างครับผมเหมือนการไปที่นู้นเราอาจจะได้เห็นอะไรต่างๆมากขึ้นได้เห็นแบบคือได้เห็นลุกใหม่ๆม,ม,มากขึ้นอะไรเงี้ยการที่เราไปดูอะไรเงี้ยมันก็เป็นอินสปิให้เราอยู่แล้วในการแต่งตัวของเราด้วยครับ เป็นสิ่งที่เราอยากไปดูตั้งแต่ก่อนก่อนหน้านี้อยู่แล้วใช่ไหมก็ก็เป็นอะไรที่เราชอบก็ก็ได้มีโอกาสได้ไปดูก็รู้สึกว่าเออก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับผมก็ได้ไปถือว่าไปสนุกสนุกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้วยครับผมเพราะว่ามันก็ก็มีหลายๆพาร์ทด้วยที่พี่ไปทำทั้งแฟชั่นวีคด้วยทั้งโฆษณาด้วยโฆษณาก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันในการถ่ายโฆษณาที่ต่างประเทศคาดหวังไหมครับพีกับสิ่งที่จะได้กลับมาไม่คาดหวังไหมพี่รู้สึกว่าพีไปพี่ไปแบบเอาความสุขดีกว่าไปสนุกสนุกกับเราดีกว่าครับผมก็ ไม่ได้คาดหวังว่าแบบเอ้ยเราจะต้องแบบได้อะไรแบบมากมายอะไรอย่างเงี้ยคผมถือว่าเป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วกันเตรียมไปกี่ลุกครับพีครั้งนี้ก็เตรียมไปจริงๆก็ประมาณหกเจ็ดลุกครับผมแต่ว่าเดี๋ยวไปเอาที่นู่นเพื่อนเลยกระเป๋าใบอะไรก็ไม่ค่อยไดกระเป๋าสองใบเองเดี๋ยวค่อยซื้อกลับมาอีกแล้คาดหวังว่าจะได้เห็นลุกอะไรของพีพี คาดหวังว่าได้พอมันหนาวอะไรอย่างเงี้ยก็แต่งตัวโป๊ไม่ค่อยได้ก็ก็รอดูแล้วกันรอติดตามมั้งกันก็จะเป็นแบบสตรีทแคลชชวูปกตินั่นแหละมีเบอลหน้าเบอลหลังแฟนไหมครับบอลหน้าเบอลหลังก็รอดูแล้วกัยคุณกินว่าไงคุณกินส่งกำลังใจไปไงบ้างครับคุณกินช่วงนี้เขาก็ซ้อมแฟนมีจเดียวของเขาครับก็ส่งกำลังใจมาให้นี่แหละครับตอนแรกเขาก็เหมือนจะมาส่งอะไรเงี้ยแต่ว่าที่จริงคืองานวันนี้เขาก็ไม่ว่างด้วแล้วจะกลับมาทันแฟนมีจของเขาไหมครับ กลับมาทันแฟนไม่ของเขาไหมรอติดตามไม่สัญญาไม่สัญญารู้สึกอย่างไรหลังๆนี้เราเป็นไอคอนทางด้านแฟชั่นไปแล้วทุกคนทุกคนจับตามองเรามากเลยองแฟชั่น พี่ว่าเราพี่ว่าตัวพีเพลมมีสนุกกว่าการที่ไปแต่งตัวอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผมไม่ไม่ได้โฟกัสว่า<ฮ>จริงๆก็พี่เป็นตัวพเอลงเป็นแฟชัน่นไอคอนนะตัวเอลงแต่งตัวอย่างงี้มันถึงจะถูกต้องอะไรเงี้ยพี่ว่ามันอยู่ที่แล้วแต่คนแล้วแต่บุคลิกของเขามากกว่าว่า,าเขาใส่อะไรแล้วเขารู้สึกว่าแบบเขาสบายใจใส่แล,แล้วเขามั่นใจอะไรอย่างงี้ครับผมอย่างแฟชั่นลุ้นล่าสุดของโกเอ็มหนเหมือนพี่ทำให้แบบว่าแฟชั่นไม่มีคำว่าเพศไปแล้วครับโกเอ<ฮ>็มท,ที่ที่เป็นตัวปฏิเสธใช่ไหมครับามก เราเราเหมาะอะไรอย่างที่พี่บอก<ม>นี่นแหละครับตัวพี่เอพีที่จริงพี่ได้ลุกสักพุ้ยเอมหลายลุกมากในในวันนั้นนะครับผมพี่ก็ตัดสินใจเลือกตัวบอดี้สูตตัวนี้เพราะรู้สึกว่าแบบเออมันมันดูเป็นมันดูแบบเหมาะกับเราที่สุดมันดูไปกับดิวกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม,มไม่ได้มองว่าจริงๆแล้วการเป็นบอดี้สูิ์แล้วเราจะแบบใส่แล้วมันจะไม่ได้หรืออะไรเงี้ยพี่พี่มองแค่ว่าโอเคคัตติ้งนี้มันเหมาะกับพี่พี่รู้สึกว่าพี่ใส่แล้วมันอาจจะดีสำหรับพี่พี่ก็เลือก หมือนทุกวันนี้แบบว่าภาพภาพของควีนแฟชั่นมันเริ่มชัดเจนทุกวันแล้วพี่ชมหรือเปล่าก็ก็ดีใจครับผมที่ทีุ่กคนให้ให้การตอบรับดีขนาดนี้ครับผมดีใจที่แบบเออเราอาจจะเป็นแบบคนที่อินสไปร์ให้หลายๆคนได้ครับผมก็ ก็สำหรับตัวพี่เองพี่ก็พี่ก็จะตอบเหมือมนเดิมทุกครับว่าจริงๆก็สนุกไปกับมันนี่แหละครับผมมีความสุขไปกับมันอ,มอยากจะใส่อะไรก็ใส่อยากจะแต่งตัวยังไงก็ได้ครับผมม,มันไม่ไมีถูกมีผิดอยู่แล้วทุกอย่างมันอยู่ที่ความสบายใจของเราความสุขของเราในแต่ละวัน,นะะามากกว่าการด้วยความเสื่อมนิดนึงบรรยากยาศมันเลยทนเดียวคนพิเศษมาด้วยรอบนั้นคนพิเศษคนพิเศษยังไงฮะับเขามาเซอร์ไพรส์นะจริงๆจริงๆก็ไม่รู้มาก่อนว่าเขาจะมารู้รู้ก่อนวันเดียวมั้งรู้วันแป๊บเดียวเองครับ ก็ดีใจที่เขามามาเขาก็มาซัพพอร์ตเขาตลอดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออดีใจที่ที่มีเขาอยู่ข้างๆกันเขาก็คอยซัพพอร์ตพี่ทุกเรื่องจริงๆครับใช้เวลามองหาเขานานไหมครับวันนั้นวันนั้นเอาจริงสารภาพว่ายังหาไม่เจอแต่ว่าพอดูในคลิปก็หาเจอแล้วครับผมฝันรู้สึกเราปิดมไม่คืนดันวันนั้นดีใจก็ก็ปิดนะครับเป็นคอนเสิร์ตแรกๆด้วยที่พี่แบบเหมือนเป็นคนเดียวแบบไปเดียวๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นแกสเดียวครั้งแรกอะไรเงี้ยก็ดีใจครับผมที่เหมือนพี่ๆทั้ง4คนก็ให ให้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้เก็บเราไปแบบพาเราไปเป็น,นเกสด้วยดีใจครับเหมือนเพลงก็เลือกออกมาเป็นแบบเพลงเข้า,า,าแบบเข้ากับบรรยากาศเลยด้วยก<อ>็ตั้งใจเลือกให้บบว่าหนึ่งในไม่กี่คนอะไรเงี้ยเลือกให้เลือกให้แบบแฟนๆทุกคนที่ให้การซัพพอร์ตเรามากกว่าครับผมก็เหมือนพี่ๆเขาอยากจะถามว่าแบบเราอยากเลือกสักเพลงหนึ่งหรืกจะเลือกเพลงอะไรเรารู้สึกว่าเอยเดยเลือกเพลงนี้แบบเป็นการแบบว่า ตอบแทนแฟนคลับไปด้วยอะไรด้ถามกินไหมว่าเขาอินกับเพลงที่เราร้องไหมเขาอินไหมอ่ะเขาอินสุดๆเลยเหรออิส um ุดๆเลยแสดงว่าเขาต้องร้องเพลงนี้ให้พี่สกรอนหนึ่งแล้วล่ะแต่แต่เราก็อินอินอินมากเหมือนกันนะน้ำตาไหลมันไม่ทีเลยอินครับก็ดีใจที่ที่เหมือนทุกคนแบบฟีดแบ็กมันดีจริงๆเหมือนทุกคนให้การซัพพอร์ตเราจริงๆแฟนๆก็แบบ ส่งกําลังใจมาถึงเรา<ม>จริงๆเลยเงี้ยครับผมเราอยู่บริเวทีเราในฐานะแบบคน,ใน,ในที่ร้องเพลงส่งตรงนี้กันไปพอเราได้รับมันกลับมาเราก็รู้สึกว่าเออเราดีใจจริงๆที่ที่ที่เรามีตรงนี้ได้ที่เรามาอยู่ตรงนี้พร้อมๆกับเขาทุกคนมากกว่าครับลุงจากเลยบวทีแล้วก็ยังเอาไม่ได้ปั๊บหนึ่งปั๊บหนึ่งนิดหนึ่งเนี่ยว่าเรายังค้างๆอยู่ก<อ> <นะ S 2> ็มีภาพไปไปกรีบเนาะวิ่งไปปรบหลังเวทีเขาก็วิ่งเอาของมาให้อะไรเนี่ยคผมก็มาปลอบๆนิดหน่อยนะครับของที่เขาให้เป็นอะไรเขิวทีเป็นอะไร วันนี้ฉันรู้สึกจะให้เป็นแบบช็อกโกแลตอ่าถ้าถูกเขาบอกว่าไงเป็นเนี่ยเขาบอกว่าอะไรเหรอครเขาบอกว่าอะไรเขาไม่ได้บอกว่าเขาบอกเอเก่งเก่งมากเก่งแล้วนะทําแบบทําดีแล้วอะไรอย่างนี้ครับช็อกโกแลตหวานไหมครับวันนั้นช็อกโกแลตหวานไหมมันเป็นแบบหวานอมเปรี้ยวเพราะว่ามันเป็นไส้สตรอเบอรี่ไงเหมือนช่วงนี้แบบจับไมค์บ่อยแล้วร้องเพลงโชว์บ่อยอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างจริงๆดีใจนะครับผมคือจริงจริง พอหลังจากซัมเมอร์โซนิกมาแล้วพอมาที่ไทยอย่างเงี้ยเหมือนพี่ๆหลายคนก็ติดต่อมาอยากให้เราไปขึ้นอะไรเง,งี้ยเรารู้สึกว่าจร,ริงๆดีมากๆเลยสำหรับเราเหมือนเป็นการฝึกเราเป็นตัวด้วยเพราะว่าเราก็คงไม่ได้มีโอกาสแบบไปขึ้นคอนเสิร์ตบ่อยๆอย่างนี้หลายๆครั้งในเดือนในเดือนเดียว <ite S 2> แต่ว่าเดือนนี้ก็อย่างเดือนนี้ก็3ร<า><า> <ๆ S 1> อบเลยตั้งแต่ซัมเมอร์โซนิกมาจนถึงแบบพี่สแตมถึงซีเอปังหวังเรารู้สึกว่าเออจริงๆมันมันสอนเราด้วยมันทําให้เราแบบรู้สึกว่าเราได้พัฒนาตัวเองด้วยจากแบบจริงๆพี่ก็เป็นคนแบบว่า ตื่นเต้นทุกรอบก่อนจะขึ้นเลยบางทีก็มือสั่นอะไรเงี้ยพอได้ขึ้นบ่อยๆได้เจอพี่ๆหลายๆคนได้ลองเปลี่ยนเพลงแนวเพลงการทํางานหลายๆแบบไปแล้วรู้สึกว่าเออเราก็คุ้นชินขึ้นก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีทําให้เราเก่งขึ้นด้วยค่ะอยากกลับจากปารีสม <นะ S 2> าคิวแบบร้องเพลงยาวไปถึงปลายปีเลยไหมฮะกลับจากปารีสมาก็มีก็มีคอนเสิร์ตอันหนึ่งใช่ไหมครับของของ,ของที่เราพีไปร้องเปิดให้วงเกาหลีค,ครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีอันอื่นๆด้วยไงก็รอติดตามครับม่มีเวลาจัดแฟนมิกของตัวเองไหมมีเวลา ที่จริงกำลังหาช่วงเวลาจัดอยู่ครับผมคิดว่าน่าจะเป็นปีหน้านะครับเอาปีหน้าเลยเหรอัแฟนคลับอยากให้ปีนี้เนี่ยปีนี้เต็มเลยจริงๆคือถ้าปีนี้แบบรับหลายคอนเสิร์ตมากเดี๋ยวแบบซ้อมเนี่ยเราอยากเต็มที่กับมันครับคือพี่รู้สึกว่าเนี่ยจะเป็นแฟนมีเดียก็ดีๆก็จะแบบให้เวลามันเต็มที่ซ้อมกับมันให้มันเต็มที่ด้วยครับมี่อีกหนึ่งความพึงใจล่าสุดกับรางวัลที่เกาหลีครับมอบให้เป็นรางวัลอะไรครับเป็น So International Drama Award ใช่ไหมครับสาขาเป็น Outstanding Asian Star Prize ก็ ก็ดีใจดีใจมากๆอย่างปีแล้วเราได้เออเป็น Asian Star Prize ใช่ไหมครับปีนี้เป็น Outstanding mm hmm. ก็รู้สึกว่าเออจริงๆก็ดีใจดีใจจริงๆที่เหมือนแฟนๆแบบให้ยังให้การสนับสนุนเราอยู่ทั้งๆที่แบบซีรีส์เราอาจจะจบไปแล้วหรือเราอาจจะเป็นมีผลงานไม่ว่าจะผลงานใหม่ๆหลังจากซีรีส์ทุกๆอย่างอะไรเงี้ยเขาก็ยังให้การ<ๆ>ั u p อ o r t เราที่ดีเสมออะไเงยครับผมก็ดีใจดีใจจริงๆครับผมตอนแรกก็ แรงจำไว้ว่าเราจะแบบบินไปรับอะไรแต่ด้วยแบบตารางหลายๆอย่างที่เราแบบพยายามแม n a แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันมันน่าจะดูแน่นไปแล้วคิดว่าอาจจะแบบไปไปมาๆสุดท้ายอาจจะเป็นเลททุกทุกอย่างเลยแล้วรู้สึกว่าโอเคงั้นก็โฟกัสกับส,สิ่งที่ที่เรารับไว้ก่อนดีกว่าเสียดายไหมมครับเสียดายเสียดายแต่ว่าในใจจริงๆอยากไปรับจริงๆนะครับที่จริงวางแผนกันแล้วแหละว่า ว่าถ้าได้จริงๆเราก็ไปลาเพราะเรารู้กับผุกพร้อมลุกคนเลยว่าจริงๆเราจะได้ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันมีหลายๆอย่างที่เราก็แพนไว้ด่วงหน้าเลยด้วยเห็นมีส่งคลิปไปแบบขอบคุณแฟนๆนนด้วยใช่ครับผมก็มีส่งคลิปไปพอเรารู้ว่าเราได้อะไรอย่างเงี้ยเราเราไม่มีโอกาสได้ไปเราก็ส่งคลิปไปขอบคุณแฟนๆที่ที่ให้การสนับสนุนเราที่จริงไม่ใช่แค่ของสำหรับพีนะครับคิดว่าจริงๆดิวยินดวนเหมือนครับว่าเราทั้งคู่ที่ที่แฟนๆยังให้การสนับสนุนเราทั้งคู่อยู่ดีใจมากๆครับที่ขออนุญาตถามถึง ดราม่าที่เราถ่ายรูปพี่ไม่เคยมีดราม่าพี่นะที่อินสารินอยู่ข้างๆเราแล้วเราแบบสนิทกันเรียกเขาถ่ายรูปอย่างเงี้ยพอเรามีโอกาสได้เห็นข่าวมีไหมครับได้ที่จริงได้เห็นที่ที่เหมือนว่าน้องนิวใช่ไหมคะเขาเขามาขอถ่ายรูปด้วยใช่ไหมคะก็ก็ที่จริงคือเหมือนตอนนั้นน่ะก็ดูแฟชั่นโชว์ปกตินี่แหละครับผมงานพี่กล้องคือนั่งอยู่ข้างพี่อินเรารู้สึกว่าพอเขาถ่ายขอถ่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ พอดูในกล้องแล้วว่ามันติดพี่อินด้วยล้วก็บอกอาพี่ถ่ายด้วยกันไหมจะได้แบบว่าเอามองกล้องทีเดียวอะไรเงรี้ยเราเผื่อว่าเราถ่ายไปแล้วแบบอ้าวหน้าเขาไม่ดีไม่เด้ออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแค่สกิดไม่ได้มีแบบไม่ได้มีอะไรแบบมากกว่านั้นเลยรู้สึกว่ามันก็ปกติที่แบบเหมือนเขาชวนถ่ายรูปก็เต็มใจให้ถ่ายเหลังจากอินได้ตอบคาถามไปได้ไป ให้กำลังใจกับอินบ้างไหมนะเดี๋ยวเรามาอินตอบว่าเลนะครับพี่เดี๋ยวไม่มีไม่มีไม่มีปัญหาไม่มี็นปัญหาอะไรกันก็ที่จริงพี่ว่าพี่อินเขาก็เป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเขาเขาไม่น่าจะเก็บมาคิดเล็กินน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมน่าจะเป็นแค่แบบเออเหมือนเหมือนเป็นโมเมนต์นั้นที่มันถ่ายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันก็ไม่มีอะไรจริงสำหรับสำหรับตอนนั้นนะครับผมก็ก็ก็รอหน้าก็เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยเลยเออแล้วถ้าเดี๋ยวนู้ขอถ่ายเองเออโอเคครับ